ทำไมปวด มาอีกแล้วครับคำถามแบบนี้ อันนี้ต้องเข้าใจเรื่องขนลุกก่อน อาการขนลุกเนี่ยเป็นความสามารถพิเศษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะเขาบอกว่ามันเกิดได้จาก2เรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกก็คือเรื่องของอากาศหนาวครับ ในสัตว์อื่นๆเนี่ยขนเขาเยอะกว่าพวกเราทำให้ร่างกายเขาอบอุ่นเวลาอยู่ในที่ที่อากาศหนาว แต่มนุษย์เราขนมีอยู่แค่นี้ครับ เวลาที่เจออากาศหนาวเนี่ยร่างกายจะตอบสนองหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือทำให้ขนมันตั้งขึ้นลองดูอนาโตมีของรูขุมขนนะครับ มันจะมีกล้ามเนื้อเล็กๆติดอยู่ พอสัมผัสได้ถึงอากาศเย็น สมองก็จะมีการสั่งการให้สร้างอะดรีนาลีนขึ้นมานะครับ อะดรีนาลีนมันก็จะมา action ตรงกล้ามเนื้อนี้นะครับ มันก็จะหดตัวแล้วก็ทำให้ขนตั้งขึ้น ตั้งทำไมครับเวลาที่ขนมันตั้งขึ้นเนี่ย ก็จะเกิดชั้นของอากาศเนี่ยโดนดักเอาไว้ กลายเป็นฉนวนให้ผิวหนังของเรานะครับ ความเย็นไม่เข้า ความอุ่นไม่ออก อันนี้เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งให้นึกถึงน้องหมาน้องแมวตอนที่เขาพองขนเวลาเขาสู้กันน่ะ เป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติที่จะเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุการณ์วิกฤตนะครับ ทางการแพทย์เราเรียกว่า flight or fight response อารมณ์พวกเราเข้าป่าไปเจอหมีจะหนีหรือจะสู้ หัวใจจะเต้นเร็วแรงขึ้น ความดันก็จะขึ้นด้วย ขนก็จะตั้งพองขึ้นครับ ให้ดูตัวใหญ่ขึ้น เป็นการเตรียมให้ร่างกายพร้อมรับสถานการณ์นะฮะสองเรื่องนี้พออธิบายได้ประมาณนี้นะครับ แต่พอมาถึงเรื่องปวดขี้เนี่ย มันก็ยังเป็นทฤษฎีอยู่นะครับ เขาบอกว่าการที่เราปวดอุจจ้าเนี่ยก็เพราะว่าอุจจ้ามันมาถึงแล้ว แล้วมันก็ไปขยายผนังลำไส้ออก มันก็เลยไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ มันก็จะมีบางส่วนที่มันลิงก์กันครับ ก็เลยทำให้ขนลุกได้ อีกเรื่องหนึ่งที่งงกว่าก็คือ เวลาฟังเพลงหรือดูหนังซึ้งๆ แล้วขนลุกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือ มันเป็นเรื่องของอารมณ์เหมือนกันนะครับ อารมณ์เนี่ย origin มันอยู่ตรง amygdala เป็นสมองชั้นในๆสุดๆเลยนะครับ ชั้นสัญชาตญาณ ไม่ว่าจะเจอหมีเจอผี เล่นรถไฟเหาะ ฟังเพลงปังๆ ดูหนังซึ้งๆ กระตุ้นตรงนี้หมด พวกนักดนตรีแบบพี่หมอเนี่ย เวลาที่เล่นดนตรีอยู่แล้วคอร์ดมันไปแตะจุดที่มันดำดิ่งนะ ขนลุกเหมือนเล่น roller coaster เลยฮะ ประมาณนี้ครับ ทำไมได้แต่คำถามง่ายๆแต่ตอบยากตลอดเลยอ่ะ